ถือว่าเป็นสมบัติแห่งชาติเลย ผมต้องเขียนว่าเนี่ย สมบัติไม่ใช่เมธานีนะสมบัติแห่งชาติเป็นสมบัติของชาติในแพท
สมบัติของชาติเลยครับจริงจริง
ใช่ เป็นสมบัติเมธานีสมบัติไว้อะไร
ด้วย
ปิดได้จาก
เขียนว่าแพทเป็นสมบัติเมธานีสมบัติ
นะ ครับ
เล่มที่พี่เอาให้พ่อไปไง ที่ในบ้าน
ห้าเรื่อง ปีนี้ประมาณหกร้อยสามสิบเรื่อง ไปปิด
อันนี้น่าจะอยู่ประมาณสักยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสามปี
นี่บ้านพักบ้านพักรถไฟฮะ
ศูนย์หก ศูนย์หกบ้านเกิดแปดศูนย์เด็กครับบ้านเกิดแปดศูนย์
เล่นหนังปีศูนย์สี่
ดูเนี่ยเจมดีเนี่ย
เนี่ยบ้านพักรถไฟ
บางระจันน่าจะเล่นศึกบางระจัน
ได้ตุ๊กตาทองเรื่อง
แฟนได้กี่ตัว
ศูนย์เก้าครับปี
แฟนได้กี่ตัว
ได้ได้ตัวเดียวครับ
สองตัวนะนำนำตัวหนึ่งแล้วก็ประกอบตัวหนึ่ง
ไอ้มามาได้เรื่องเรื่องอะไรนะไอ้โกฟิตนะอะไรไม่ก็ใช่
ตุ๊กตาทองอ่ะนะ
อ่าตุ๊กตาทอง
โอ้โหแกเล่นหนังมาตั้งหลายเรื่องให้เรื่องเดียวเอง
หาเรื่อง
ตุ๊กตาทอง
เรื่องเป็น
ที่ดินยังได้สาม
เป็นเป็นพระเอกเรื่องสุดท้ายก็เพชรพยัคฆราช
ที่ได้ที่ได้สาม
ที่ดินสามตัวใช่ไหม
พญาสาม
สารพงห้าตัวจะสุด
โหสอพงษ์เยอะสุด
ผมห้าตัวนะผมได้แม่ขลาอีกตัวหนึ่งแล้วก็ทีวีทองคำอีกตัว
โทรทัศน์ด้วยนะ
เนี่ยปีนี้
หนึ่ง
ที่ดินได้ทุกสถาบัน
ศิลปินดังๆเสียชีวิตเพียบเลย
ยังครับผมยังไม่เสียครับผม
<laughs>
ยังหนุ่ม
อาท็อปต้องอยู่อีกนานครับผม
นี่
ครับโอ้โหใครเรียกอาเนี่ย
นี่ครับ
จะต้องอยู่อีกนาน
ปีนี้ยี่สิบแปด
อยู่อีกห้าสิบปี
โอ้ย สี่สิบพอละ
เก่า
เดี๋ยวแป๊บนึงผมจะดูทีวีของผมมันที่ไว้อะไร ไว้อะไรไม่แอ
แต่เรื่องของที่
ไม่น่าเชื่อนะแกแข็งแรงนะ
ต้องเชื่อ
ไปเลี้ยงวันเกิดเนี่ยยังเต้นเป็นชั่วโมง
ใช่ใช่นะ
ขออนุญาตนะครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ ที่ได้มาร่วมพิธีในงานพระราชทานเพลิงศพของดรสมบัติเมทะนีในวันนี้ สำหรับ